ทองคำก็สำคัญครับ หลุด 1,500 เหรียญลงมาแล้วทำท่าจะ rebound กลับมาอีกแล้ว จะเหมือนหุ้นหรือเปล่านะครับ จะพลาดรอบนี้หรือไม่ไปพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งกับ Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
อยู่กับคุณธิพานววัฒนทรัพย์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร YLG Bullion and Future ครับ สวัสดีครับคุณธิพาครับ
ค่ะ คุณพิชยุทธสวัสดีค่ะ
ขอแอบอนุญาตเทียบเคียงกับหุ้นนะครับ เมื่อเช้านักวิเคราะห์ฝั่งหุ้นเนี่ยบอกว่าให้รอย่อแล้วค่อยซื้อ หุ้นไม่ย่อให้ซื้อเลย ฝั่งทองคำเมื่อเช้าคุณธิพาบอกว่าให้รอย่อแล้วซื้อ
ค่ะ
กลัวจะไม่ยอมย่ออีกครับคุณธิพายังมีโอกาสจะย่อไหมครับทำท่าจะ
ค่ะ ก็
rebound อยู่เหมือนกัน
ยังแนะนำว่าให้ ย่อนี่อาจจะยังไม่เห็นย่อเหมือนกันนะคะตอนนี้แนะนำว่าให้รอแถวแถว1,500ตอนเพราะว่าทะลุแนว
ครับ
1,493 ออกมาแล้วนะคะใกล้ๆ 1,500 ตอนนี้แนะนำให้ขายออกมาก่อนนะคะ
ครับ
เพราะว่า
ครับ
เชื่อว่าน่าจะไม่พ้น ต้านต่อไปที่ระดับ 1,500 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ เชื่อว่าถ้าเห็นแถวๆนี้ก็แนะนำให้ขายทำกำไรออกมาก่อน
ครับ
น่าจะได้อานิสงส์ในเรื่องของการแข็งค่าของค่าเงินบาทเข้ามาด้วยนะคะก็น่าจะได้สองเด้งเลยในเรื่องของแต่ในเรื่องของการย่อของราคาทองคำพร้อมทั้งการแข็งค่าของค่าเงินบาทก็น่าจะได้กำไรทั้งสองเด้งนะคะค่ะ
ครับ ครับผมเอ๊ะคุณธิพาครับถ้าเกิดขายไปตรง 1,500 แล้วจะมีโอกาสให้ได้ซื้อคืนอีกรอบเหรอครับ
น่าจะค่ะ เพราะว่าในสัปดาห์นี้เราเชื่อว่าน่าจะได้เห็นการย่อตัวของราคาทองคำโดยที่แนวรับหรือว่าจุดด้านล่างของราคาทองคำในสัปดาห์นี้น่าจะได้เห็นอยู่แถวๆประมาณโดยที่แนวรับแรกนะคะอยู่ที่ 1,470 เหรียญแล้วก็แนวรับ 2 อยู่ที่ 1,460 เหรียญจนถึง 1,450 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับผมคุณธิพาเอ๊ะคุณธิพาครับถ้าเกิดว่ารอบนี้อะไรจะเป็นสาเหตุให้ทองคำโดนกดลงมาอีกรอบนี่มีตัวเลขเศรษฐกิจดีๆอีกเยอะเลยเหรอครับอาทิตย์นี้
ค่ะ ค่ะก็ในสัปดาห์นี้ตอนนี้ก็ทองคำเองนะคะก็ยังได้ในเรื่องของ ทางกรีซเองนะคะก็คือตอนนี้ตัวทองคำเองก็ในฐานะของ
ครับ
safe haven เองตอนนี้ก็คือนักลงทุนหลายๆท่านก็ เริ่มจะคลายกังวลนะคะในเรื่องของการที่ทางรัฐสภาของกรีซเองได้รับการอนุมัติในเรื่องของนโยบายตัวเงินกู้ของทางที่ IMF เองได้มีการอนุมัติเงินกู้ระยะยาว 5 ปีออกมาแล้วนะคะก็เลยทำให้ ตัวทองคำเองก็ค่อนข้างวิ่งสวนทางกับตัวค่าเงินยูโรเองนะคะ
ครับ
ในฐานะของแหล่งเงินทุน safe haven เองก็เริ่ม จะมีการลดบทบาทลงมา แล้วเหมือนกันนะคะก็เลยทำให้ตัวทองคำเองได้เห็นการปรับย่อลงมาจากช่วงสัปดาห์ที่แล้ว รวมทั้งถึงในสัปดาห์นี้เราเชื่อว่าน่าจะยังได้เห็นการย่อตัวของราคาทองคำแต่ว่าในการย่อลงมาเชื่อว่าน่าจะเห็นไม่มากนักนะคะ
ครับ
ถึงว่าตอนนี้น่าจะได้เห็นการ rebound ออกมาบ้างแต่ว่าโดยรวมในภาพใหญ่ของสัปดาห์น่าจะได้เห็นการย่อตัวลงมาแต่ว่าอย่างมากก็ไม่น่าจะต่ำกว่าระดับประมาณ 1,460 เหรียญหรือว่า เลิศเต็มที่ก็อยู่ที่ระดับประมาณ 1,050 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้นแต่ว่าถ้าในภาพใหญ่ของระยะกลางกับระยะยาวเราเชื่อว่าน่าจะยังเป็นขาขึ้นของราคาทองคำมากกว่าค่ะ
ครับผมและเนื้อเงินล่ะครับมองทิศทางเดียวกันไหมครับขอกรอบแนวรับแนวต้านด้วยครับคุณนิพา
ค่ะสำหรับเนื้อเงินเองก็มองในทิศทางเดียวกันนะคะโดยที่กรอบแนวต้านด้านอยู่ที่ระดับ
ครับ ครับ
35.44 นะคะแล้วก็ส่วนแนวรับอยู่ที่ระดับประมาณนะคะ33 เหรียญค่ะ
33 เหรียญนะครับ
ค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณธิภาครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็ยังค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าถ้าเกิด rebound ขึ้นมาแล้วขายออกไปก่อนยังมีโอกาสให้ซื้อคืนนะครับคุณนิพานี่เงินแนวรับให้เอาไว้33เหรียญเท่านั้นเองขณะที่ฝั่งของทองคำเนี่ยครับแนวรับก็อยู่แถวๆ 1,465 เหรียญนะครับก็คุณนิพาว่าถ้าขายไปช่วงนี้ก็ได้อานิสงส์2ต่อเลยได้ทั้งค่าเงินที่แข็งค่าขึ้นมาแล้วก็ได้ทั้งเรื่องของ ราคาทองคำด้วยนะครับที่อาจจะมีโอกาสอ่อนค่าลงมาอีกนะครับ ไปต่อกันที่เรื่องของหุ้นดีกว่า